สวัสดีครับ ก่อนอื่นก็สวัสดีพ่อแม่พี่น้องครับ มาเบิ่งการเฮ็ดไผ่หญ้าครับ ไอ้เบิ่งภูมิปัญญาชาวบ้านครับเดี๋ยวเดี๋ยวมาเบิ่งกัน
กันไว้กับดาบ
นี่ครับ วิธีการครับ ต้องเอาน้ำจุ่มน้ำมันบ่ตา
น้ำที่ใส่น้ำเพราะฉะนั้นก็มันมันก็หัก ขันมันอ่อนกับเฮาก็บ่ต้องจุ่ม
หญ้าเอาเกี่ยวมานี่ตากไว้จักแดดตา
ตากไว้สามแดดให้มันแห้ง
ตากไว้
แห้งเฮาก็ไปสางออก
อืม
ไปสางออกให้มันเศษมันออกทุสัตว์
ตัด ตัด ตัดมานี่เฮาก็เกี่ยวเกี่ยวเกี่ยวมาเลยว่ากอง
เออ
แล้วก็ซะออกตากไว้
อืม แล้วก็ว่างว่างไว้กลางเพื่อเฮาว่างก่อนเข่านี่แหละ
นี่ครับ เบิ่งหัวสวนมันครับเอา ให้มันส้นใหม่ครับมันยัง
<laughs>
เสมอกัน
เห็นเสมอกัน
นี่ครับขันหน้าว่าจุ่มไว้ครับนี่หมองเฮาสิงอมันบ่ตามันจังบ่มันจังบ่หัก
เออ เออมันจังบ่หัก
นี่ครับจุ่มส่วนนี้ไว้นี่นะ หมองเฮาสิพับลง
อืม
นี่ครับงอขึ้นมา นี่ครับ เงามันอยู่จังซี่ ปลายมันปลายข้างใต้หลอดมาสินะครับหลอดใหม่แล้วนี่ วิธีการ
ไม่ตัวนี้ก็กันไว้บ่ให้มันลงไปสับกันมันจังเฮ็ดง่าย
อ๋อนี่ว่าตา
เออ
ไม้ตัวนี้สอดคันไว้
เออขันไว้บ่ให้มันลงไปสับกันมันจังบ่หัวกับเวลาของงู
อ๋อ ก็ก็เฮ็ดแล้วนี่ก็มัดนี่แล้วก็ก็ถอดออกเลยแม่นบ่
เออถอยออกเลย ถอยออกคือกัน
ตาก็ ตาบ่ค่อยดีเนาะตาแต่อาศัย
บ่ ตาบ่เห็นหู
อาศัยเคยเฮ็ดนะครับมือจับ เราเฮ็ดปั๊บปั๊บปั๊บ <coughs> อาศัยเคยจับเคยบายนะครับ ใส่
ตาบ่เห็นหูคือเก่า
<laughs> ใส่ความรู้สึกเอาแล้ว ครับ จังหน้าที่ตาไพ่หนึ่ง
อืม
นี่
ไพ่หนึ่งกับชั่วโมงพุ่นแล้ว
บ่ ยาวประมาณเมตรเมตรกว่าๆได้เมตรเศร้าได้อยู่เนาะตา ได้บ่
ได้บ่เมตรสามสิบสี่สิบ
เมตรสามสิบสี่สิบ
ห้าสิบพุ่นละเมตรห้าสิบพุ่นละ
เมตรครึ่งครับ
อืมเมตรครึ่งประมาณเมตรครึ่ง
นี่ครับ เบิ่งคือสิเฮ็ดง่ายๆเลยครับแต่กันบ่อันนี้ก็งมๆอยู่นี่ ตาเราว่าไพ่หนึ่งเรายังงมเกือบชั่วโมงแล้วว่ะ
เป็นชั่วโมงพุ่นแล้ว
<laughs>
แต่ว่าผู้เขาไว้ก็บ่ถึงชั่วโมงดอก
แม่นครับ
อืม นี่ตาบ่ดีตาบ่เห็นหู
เอา ตาเราตาบ่ค่อยดีปานใดเราก็นี่ครับถอดออกแล้วไม่
อืมเฮ็ดไว้พอได้ใช้
เดี๋ยวก็ไปเฮ็ดไพ่ใหม่ว่าตา
อืมเอาไว้เฮ็ดไผใหม่ที่บัดเงิน
เรียบร้อยครับ นี่ ตัวเฮ็ดแล้วเราเอามาบังลม
ตากให้มันแห้ง
แต่ว่าแห้งแห้งนี่มันแห้งอยู่แล้วมาตากแต่โต๊ะที่เขาจุ่มน้ำมันบ่
เออเขาตากไว้
ครับ
ขอมัน
มองขอมันครับ
แห้ง
เบิ่งครับห้อยถัก
ต้องคิดไปโดน มันต้มน้ำอาบก่อนมัน
<laughs> นี่ครับตาเราเฮ็ดไว้เราเอามาอันนี้บังอันนี้ชั่วคราวก่อน อันนี้เขาเอิ้นอิหยังมันตกระตานี่
ไม่ขันยา
ไม่คันบ่ครับ
ขันมันเออขันมัน
คันมันครับ
ของเขาไฟใส่ขึ้น
ครับ
ลงไฟไว้
เรามากันล่มกันอันนี้ชั่วคราวครับมันหนาวดังไฟฝิง แต่ไว้ถ้ามุง
มันจังบ่
เบิ่งครับสภาพ
จังบ่จ่อ
อันนี้มามุง อยู่ได้หลายปีปานใดตา อยู่ได้หลายปีปานใดเฮ็ดแล้วนี่
สี่ห้าปีนี่แหละ
โอ้ย
ห้าปีนี่
สี่ห้าปีครับเบิ่งเบิ่งสภาพ แต่กันว่ามุงคอกงัว ระวังฟืนไฟนะตา <laughs> ไปเร็วแห้งเลยนี่ <laughs>
ขอกงัวหุ้งขอกไก่
ครับ
มันเย็นดีเด้ล่ะ
ฝนตกก็บ่หัวเนาะตาเนาะ
บ่แล้ว
ครับ
ต้มน้ำก่อน
ขันเป็นขายเป็นขายแผ่นจักบาทตาขันหน้าหนารุ่นแบบนี้ ขันขันหน้าหนารุ่นนี่เขาขายแผ่นละจักบาท
จักบาทว่าเย็นว่ามันนั่นละเศร้า เขาก็บ่ฮู้คือกัน
อืม
แต่แต่กี้เขาไปซื้อซั่น เท่าไหร่ล่ะไผ่หนึงก็เศร้าบาท น้ำพ่อใหญ่อัน
ครับ
น้ำพ่อใหญ่อันที่เราตายไปหันเราเป็นซับซับเปลือนี่
ครับ ห้าปีก็อยู่ได้เนาะตา
อืม
กลางเว้น กลางเว้นมันก็เย็นแดดร้อนๆก็เย็น ฝนตกก็กันได้ดี <laughs> ประโยชน์ ครับผม อาจจะมีสาระแน่บ่มีแน่ครับ เจอกันคลิปหน้าครับผมคลิปนี้สั้นๆขอบคุณสำหรับคนที่เขามาเบิ่งเขามาติดตาม คันมาคลิปนี้จังใดก็อย่าลืมกดไลค์กด ซับสไครบ์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมนะครับเจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ